สวัสดีครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของไดร์เป่าผมนะครับลมไม่แรง ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงแผ่นกรองนะครับ เราก็ควรจะสังเกตนะครับว่ามีอะไรอุดตันไหมนะครับ อย่างเช่นไดร์เป่าผมเครื่องนี้นะครับ มันก็จะมีพวกเศษฝุ่นเศษผ้านะครับ หรือว่าเศษเส้นผมนะครับ ติดอยู่นะครับ ก็ให้เราถอดทำความสะอาดก่อนนะครับ โดยการแกะฝาหลังออก แล้วก็จะมีแผ่นกรองอยู่แบบนี้ การทำความสะอาดมันก็ไม่ยากครับ ก็เราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ยนะครับ เมื่อล้างแล้วมันก็จะสะอาดแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าลงไปก่อนนะครับ เพื่อให้แผ่นกรองนั้นแห้ง ต่อไปเราก็ประกอบเข้าที่เดิมครับ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ ตอนนี้ไดร์เป่าผมก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แรงในการเป่าก็กลับมาแรงเหมือนเดิมแล้วครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ